สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกมใหม่นะครับ ไม่ได้ใหม่ในแง่ของการจัดจำหน่ายนะ แต่ใหม่ในแง่ของช่องเรานี่แหละ ช่องที่ไม่เคยเล่นเกมอื่นมาก่อนเลย เกมมีชื่อว่า Death's Door ประตูแห่งความตาย ต้องบอกว่าผมเนี่ยเล็งเกมนี้มานานมากๆแล้วฮะ เพราะติดตามผลงานเขามาตั้งแต่เกมแรกครับ Titan Souls เกมดีมากโคตรอวยฮะ เกมออกมาได้สักพักแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีเลยอะช่วงปีใหม่นะครับ พอจะหาเวลาว่างได้บ้าง ถือโอกาสมาอัดคลิปให้ได้ดูกันเลยนะครับ เออเผื่อว่าใครนะครับ อยากลองมองหาเกมใหม่ๆเล่นนะครับ เลิกบ้างก็ได้ให้เกมกาชาเกลือๆเกมนั้นน่ะน่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกด start ไปเลยครับ จะได้รู้นะว่าเอ้ากด enter ไม่ได้ อ๋อปุ่ม Space Bar เออเกมนี้แปลกๆนะปุ่มเนี่ยมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ลองไปนั่นมาแล้ว มันกด Space Bar เพื่อเลือกนะฮะ แล้วกด Q เพื่อออกมาฮะเออแปลกประหลาดมากโอ้โห จะให้ erase ยังไงอ่ะ มันยังไม่เคย erase มาก่อน start ไปครับ ก็ผมรู้จักเกมนี้เนี่ย จากการติดตามช่องคนแต่งเพลงนะครับ <laughs> เออเขาแต่งเพลงแล้วเขาเอามาลงช่องอ่ะ แล้วผมถึงรู้ว่ามีเกมนี้นะเออตั้งแต่แรก ๆ เลย คนขับรถชื่อชารอนนะครับ เราอยู่กันที่ Leaping Commission Headquarter อ่าสถานที่ทำงานที่นึงนะ อ่าปลายทางแล้ว โอเค โอ้โห กด ดับเบิลยู เอส เอ ดี to move โอเค อ่า ดีมาก แล้วก็มาซ้าย ขึ้นมาข้างบน เอ้า เราเป็นวิญญาณ อ๋อ เออ เข้าใจได้ครับ Death Door อาจจำไว้แล้วเราเป็นวิญญาณ โอ้อ้าว แต่อันนี้ไปไม่ได้ครับ ติด <laughs> แต่ประตูนี้ เอ้า อ๋อ มันเรามองจากมุมสูงไง เออ เลยนึกว่ามันไม่มีอะไรนะฮะเนี่ย เฮ้ย กด space bar เพื่อ อันนี้ได้นะครับ เป็น Dark Souls Style นั่นเอง อ่า ด้านซ้าย อันนี้คุยได้ กด e-talk คุณบอพลาสนะครับ หน่วยรักษาความปลอดภัย หรือคุณยามนั่นเอง นายไม่มีอะไรปลอดภัยละ ไปได้เลยครับ โอเค ตรวจ อ้าว กากบาทเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ <laughs> ทำไมมันกากบาทอ่ะ งงจัดเมื่อกี้ ไหนบอกว่ามาได้แล้ว เคลียร์แล้ว Hall of Door Leaping Commission Headquarter อ่าโอเค เป็นจุด โถงทางเดินยาวๆนะครับ ขึ้นขวาไป หืม Well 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 มีคนมาทำงานใหม่อย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่มีงานให้กับนายหรอกนะ คือเราไม่ได้เป็น Early Bird แต่โชคดีนะนายเนี่ย ฉันมีวิญญาณให้ล่าอยู่พอดีเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่วิญญาณทั่วไปด้วยนะ เป็นวิญญาณยักษ์ โอ้โห หวังว่านายจะไม่ได้ลืมการสอนงานก่อนหน้านี้นะ วิญญาณยักษ์เป็นวิญญาณที่ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งให้เราจับป่ายปะเข้าประตูนั้นเพื่อไปทำภารกิจของนายได้เลยอ่าฮะ ประตูนี้นั่นเอง โอ้เราก็ต้องขึ้นไปข้างบน เสียเวลาเดินนะเนี่ย นายคงจะต้องเหนื่อยกับวิญญาณตัวนี้สักพักแล้วแหละนะ แต่จำไว้ ประตูของนายจะเปิดจนกว่านายจะกลับมากับวิญญาณที่มอบหมายให้นายด้วยเท่านั้น โอ้ น่ากลัวจัด ในขณะที่ประตูเปิด นายจะเป็นอมตะ และเวลาไม่ได้หยุดนิ่งนะ ดังนั้นก็รีบทำล่ะ เดี๋ยวแก่ตายซะก่อน จัดการวิญญาณมาที่ประตู แล้วก็จัดการวิญญาณมาเรื่อยๆ เป็นวงจรไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ ก็คืองานของเรานั่นเอง สนามแข่งหนู ยังไงก็ตาม ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยล่ะ ถ้านายตายเนี่ยงานฉันเยอะแน่ๆ แต่ฉันไม่มีเวลามากอะนะโอ้โหรักเราบ้าง โอ้คิดถึงแต่ตัวเองนี่นะ ตัวอะไรอยู่ด้านซ้ายคุยได้ โอ้บอย ฉันชอบการพิมพ์มากๆเลยล่ะ หยุดไม่ได้เลย ขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว นึกว่าจะแบบโอ้โห เป็นพี่ใหญ่นอนหลับ โอเค เราขึ้นไปข้างบนครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว มาทำภารกิจแรกของเรานะ คือการจัดการวิญญาณยักษ์นะ Giant Soul เปิดประตูไปเลย ด้านมุมบนซ้ายเนี่ยมีธนูอยู่นะ เราเหมือนว่าต้องใช้ธนูหรือเปล่าเอ่ย Tap space to roll โอเคสอนเล่น อันนี้กดเป็นอยู่แล้ว เฮ้ย เอ้า นึกว่าธนูเป็น อ๋อ กดธนูก็ได้นะครับ อ๋อ กดคลิกซ้าย อ๋อ เมาส์กลางก็ได้ โอ้ เมาส์กลางเนี่ยจะแบบตีแบบชาร์จตี อันนี้ตีปกติ ส่วนธนูเนี่ยเหมือนไททันโซปะเนี่ย อ๋อ ไม่เหมือนนะครับ ยิงได้เรื่อยๆนะ ไม่ต้องเก็บ โอเค ลงมา เอ่อ บรรยากาศเนี่ยสวยงามดีนะ คลิกซ้ายเพื่อ slash โอ้โห อ๋อ โอเค แล้วก็เป็นแบบกลไกเนาะ ไปขึ้นไปบนซ้ายอะไรอ่ะ อ่ะ น่ารัก <laughs> อยู่ดีก็ผุดขึ้นมาอ่ะ กดกระโดดไม่ได้นะครับ กด spacebar ไม่ใช่การกระโดด โอเค โอ้ติดเถาวัลย์ไปเลยดิ เอ่อ อันนี้น่าจะต้องใช้ธนูป่ะ อ่า อ้าว อ้าว ลูกธนูหาย ลูกธนูหมดเหรอ ผมใช้เกินไปเหรอ อยู่ๆก็ยิงไม่ได้อะงงจัด Hold to charge and aim your arrow หรือว่าต้องไปเก็บธนูมาเหรอ เอ่อ อ๋อธนูมันมีพลังอยู่ปะแล้วแบบว่า ผมไปใช้หมดแล้วเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจ เอ่อ อ๋อนี่ปะ อ๋อสีแดงนี่คือพลังครับ อ่ามุมบนอ๋อไอ้สีขาวๆเผลอไปใช้หมดแล้ว ก็เลยยิงไม่ได้ โอเค เอายิงไม่โดน โอเคโดนแล้ว บังคับให้โดนยากอยู่นะ ไปต่อ เล่นในจอยน่าจะมันนะ แต่เล่นคีย์บอร์ดอยู่ ดูทรงแล้วเกมแนวนี้เล่นจอยน่าจะมันมาก เฮ้ยมี enter ทางที่เรามา อ๋อ เป็น shortcut นะฮะ คือถ้าเกิดตายก็น่าจะมาเกิดตรงนี้แล้วก็สู้บอสหรือเปล่าเอ่ย จริงด้วย โอ้โห ถ้าเกิดซื้อหวยถูกไปแล้ว <laughs> Demonic Forest Spirit ไม่มี S เงียบก่อนขอฟังเพลงหน่อยนะ เฮ้ยบอสตัวนี้คุ้นมากเลยอ่ะ บอสเถาวันน่ะ ตีก่อน ตีไปก่อน โอ้ยโอ้ยโดนโอ้ถ้าเกิดโดนตีนะโอ้เรามีเลือดอยู่สี่หลอด เอ่อ พอไปไกลๆเราก็ใช้ธนูได้ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะจะตายเอาฮิวยังไงอะ อ่า เฮ้ยหมดแล้วอ่า เออ เฮ้ย ตาย เดฟอ๋อขึ้นตายแบบนี้ มันไม่มีเลือดบอสให้ด้วยฮะ เออเลยไม่รู้เลยว่าต้องตีกี่ทีถึงจะตายนะ โอเคแต่เหมือนเกมมันจะไม่ได้โฟกัสที่เลือดบอสจะโฟกัสให้เราเล่นแบบ perfect run นะฮะโอเคได้ต้องลองเล่นดูก็โอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งที อ่า จะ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 ไม่โดนหรอกนะ โอ้ยโดนได้ยังไงล่ะน่ะเหลืออีกสองเฮ้ยอ๋อ โอ้ยโอ้ยทำมาอย่างนี้เราก็ยิงเลยแล้วก็ลบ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 อ๋อกดไอ้นี่ได้ space bar ลืมลืมเออว่ะ เกมเมื่อกี้ไม่ได้กดเลยถ้า space bar ได้ก็ไม่ยากหรอก ชึบชึบไป อ่า เฮ้ยมันจะมันจะโอ้โหอ๋อเราต้องกด space bar ลืม อ่าต้องไปตีอันนู้นเหรอ อ๋อโอเค เอ้ย จบนะฮะ เสียไปหนึ่งชีวิตเรียบร้อยแล้วกับ Death's Door <laughs> ไม่คิดว่าจะตายเร็วขนาดนี้นะคือมาถึงเจอมอนตัวแรกก็ตายเลยอะตรูเฮ้ย มัวแต่เมา มัวแต่โมเหม็นโอ้ตายเลย เป็น cutscene เฉยๆนะทำอะไรไม่ได้ ฮะมุมล่างขวาคืออะไรอะ หนึ่งร้อย เอ้ยน้องน่ารักมาช่วยเราตอนแรกเราไปทำร้ายมันเอาแต่ก็ยังทำร้ายอยู่ดี ถ้าเราฟันมันก็กลัวเรานะแต่ว่ามันก็ มานี้ ไททันเหรอเมื่อกี้คือไททันเหรอมันดูเป็นเถาวัลย์มากเลยอะ อ๋อใจแอนนะเออมันก็ใหญ่แหละใจแอนตอนแรกแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะนึกว่าแบบใจแอนยักษ์ยักษ์อะไรเงี้ยเออแบบหินหินหน่อย Lost Cemetery เป็นสุสานของผู้วายชนโอเค อ่า Cemetery on Bashira ไปดิ อ่าอันนั้นน่าจะเก็บได้หรือเปล่ากระโดดไม่ได้ เออ เนี่ย เพลงเพราะจริงๆโคตรชอบเลย แบบ เกมแนวเนี้ยองค์ประกอบเพลงนี่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากในการที่ผมจะชอบเลยนะ เอออ่ามันมีทางด้านซ้ายกับขึ้นนะครับผมว่าซ้ายก่อนดีกว่า อุ้ย เป็นห้องใหญ่ๆห้องนึงแล้วก็อ๋อ มาเก็บของหรือเปล่าอ่าจริงด้วย กด E ไป Your collect life seed สามารถไป plant ได้ในหม้อนะครับไม่ใช่ <laughs> ในกระถางต้นไม้เพิ่มเลือดให้เราได้โอเค อ่าไม่มีอะไรแล้วเนาะอันนี้ก็ลงไปตามปกติ อ่าฮะ วิ่งไม่ได้นะทำได้แค่แบบกดดอชเฉยๆด้านขวาไม่มีอะไรให้เก็บแล้วฮะ ก็ขึ้นไปข้างบนเลย E ขึ้นไป อืม มีทางขึ้นกับทางลงนะฮะ อ่าขึ้น <laughs> ตันดีนะที่มาเป็นล็อกแมนขึ้นไปไม่ได้หรอโถโซแซด อ่ะลงก่อน อือหือภาพสวยงามมากๆ เออ เฮ้ย เหมือนเอ้ยเราจะต้องไปเก็บอะไรมาหรือเปล่าพวก key อ่ะ แบบ ต้องไปหา key ไปหา key ในห้องน้ำ อันนี้น่าจะฆ่าได้ โอเคกากอ๋อหนึ่งร้อยสองน่าจะเป็นเลือดไม่ใช่น่าจะเป็นหน่วยเงินหรือเปล่าเอ่ย อันนี้คืออะไร activated เป็นกุญเอ้ย what เมื่อกี้เลือดลดอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เรายังไง แต่ขอดูก่อนว่าอันนี้เปิดได้ไหมล่ะ This door require a key to open โอเค ตามหลักนะฮะ แต่กดให้ชื่นใจก่อนว่ามันล็อกอยู่นะ เราก็ต้องลงมาข้างล่าง อ่านี่ enter ลองเข้าไปซิเป็นประตูอะไรเอ่ย กลับบ้านหรือเปล่า อ่า เป็นสุสานของผู้วายชน Little Crow ไอ้เจ้า Wall Keeper นะครับ คนรักษาหลักก็คือชื่อดาวิน รู้สึกเหมือนมีวิญญาณอยู่แถวนี้เลยนะ เอ้ย มานี่สิ มา trade กันเพื่อเพิ่มท่วงท่าในการต่อสู้ มีหลายท่าเหลือเกิน โอ้โห ใช้คอสี่ร้อยดู อ๋อ โรมีอยู่ร้อยสองจะทำอะไรได้เนี่ย ไหนดูซิคนนี้เราทำ quest เสร็จหรือยังเอ่ย โอ้ ไม่นะ อ้าวทำไมทำไม lost อ่ะ อย่ากลับมาจนกว่านายจะเจอ <laughs> เอาแล้วมันให้เรากลับมา แต่ไอ้นี่มันบอกห้ามกลับมาอะไรวะเนี่ย มุมบนซ้ายครับเลือดเราเต็มแล้ว การกลับมาที่นี่คือเป็นการเติมเลือดนะ โอเค อ่ะกลับไปที่เดิม ไปทางนี้ได้หรือเปล่าเอ่ย ไม่ได้นะ ก็ต้องลงไปด้านล่าง ตู้ เอ้ยอะไรอ่ะ หยิบมา ได้มาอีกร้อยหนึ่งนะครับ โอ้โห Mass of Soul Energy โอ้วิญญาณตรูแมสแล้ว พลังวิญญาณนะฮะหรือ Soul Energy สามารถไปใช้ได้ใน Hall of Door ตัวเมื่อกี้นี่แหละนะเอาไปอัปเกรดตัวอะไรมันมาทำใยไว้เนี่ยใยแข็งมากอะออกมาฮะ มีทางให้เราขึ้นนะ กด E เพื่อ climb ปีนขึ้นไป ชืบไอ้เจ้านี่ อ่า เราตีธรรมดาดีกว่าครับ น่าจะกาก โอเค แอบกากนิดๆหน่อยๆเนาะ E to pick up มา ได้มาสอง อยากได้แบบร้อยเมื่อกี้อีกอะแค่นี้มันน้อยไปฮะ เอ๊ะเหมือนว่าถ้าเราขึ้นไปเนี่ย มันจะเอาอันนี้ลงมาได้แน่เลยฮะ แบบเป็น shortcut อะไรอย่างงี้ จำไว้จำไว้ เฮ้ย ตายไหมเนี่ย เฮ้ย ตกใจ <laughs> โอเค ไม่มีแบบ damage ความเสียหายจากการตกจากที่สูงนะเกมนี้ถือว่าผมชื่นชอบมากนะ <laughs> เออมันก็ไม่น่ามีหรอกเราเป็นวิญญาณหรือเปล่า เออ ก็สมเหตุสมผลดีนะ อ่ะเรามาตรงนี้ เอ๊ะเหมือนมันจะเป็น puzzle หรือเปล่าเอ่ย อีกา เอ๊ะทำไมตัวลูกน้องดูไม่ค่อยเก่งเลยฮะ เออนะ ตีไม่กี่ทีก็ตายแล้ว เออ แต่ก็โอเค เดี๋ยวหลังๆน่าจะยากขึ้นนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดูหมิ่น อ่าธนูไปดิ โอ้โหไอพลังตรงนี้มันก็ได้ง่ายมากเลยอะโอเค อย่าเพิ่งไปดูหมิ่น เดี๋ยวหลังๆเนี่ยน่าจะยากไอเกมแนวเนี้ยนะ Plant Seed อ่า นี่ไง ปลูกต้นไม้ครับแล้วก็ เราจะกินทำไมเพราะว่าเลือดเราก็เต็มอยู่แล้วครับอันนี้มันเอาไว้เพิ่มเลือดเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะทำไมมัน plant ได้แบบ อ๋อหรือว่าเราไม่ควร plant วะ ก็คือต้องมา plant ตอนที่เลือดเราน้อยเราถึงจะเพิ่มเลือดใช่ไหมอย่างนี้คือเหมือนเสียฟรีเลย โอเคจำไว้นะครับ เออต้อง plant ตอนที่ เลือดเราน้อยนะใครจะไปคิดว่า plant แล้วมันจะมาเลยมันก็ต้องรอ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโอเค เนี่ยเดี๋ยวได้เลือดลดละเดี๋ยวได้เลือดลดละ โอ้ผมเล่นแบบโง่มากเลยอะแต่เลือดไม่ลดเลยโคตรดี มา ไปละขึ้นไป puzzle นะตีมันอันนี้ก็ตีอ๋อไม่ต้อง pick up กุญแจโอเค release โอเคเปิดประตู <laughs> ไม่น่าเลยไปขึ้นไปข้างบนนะครับ น่าจะเป็น shortcut หรือเปล่าเอ่ยไปเปิดประตูตรงนี้ อ่าแต่เอาอันนี้ก่อนอันนี้เหมือนจะเป็นหนึ่งร้อยนะครับ เรียบร้อยได้มาสามร้อยยี่สิบขาดอีกแปดสิบเท่านั้นเราก็จะไปเก็บ อัพแต้มอัพของได้แล้วนะ โอเค มาทางขึ้นทางบนตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าอ่านได้ไหม เป็นทางที่จะ submit อ๋อ มันคืออะไรไหนลองไปดูซิ ให้เดาคือทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับโอเคเราก็ลงมา อืม ฆ่ามันจากระยะไกล โอเคธนูเบาๆเนาะ อ่ะประตูนี้แหละชัวร์นั่นไง แล้วก็ขึ้นไปเลย อือหือโอ้โหโอ้ my god อ้าว โอ้ยเชี่ยทำไมข้างนอกมัน <laughs> ทำไมข้างนอกมันง่ายอ่ะเราไม่เคยโดนตีจากข้างนอกไปฉุยเกือบ แต่ข้างในดูยากกว่าข้างนอกไงงงจัด โอเคโอ้โหมาเป็นเวฟฮะนี่มันโคลอสเซียมหรือเปล่าเนี่ย เออ อ๋อมี มีเลือดนะครับโอเคจำไว้ เราสามารถมา plant ได้ก็กดไปเลยดิโอเคเดี๋ยวเลือดน้อยแล้วเราค่อยมากินนะครับ อ่า ไม่ใช่ว่ามันหมดนะ โอเค ปุ๊บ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 ไอ้เจ้าดอจ้า อ่าน่าจะมีบอสใหญ่แน่เลยจบจบบอส wave แล้วจะมีบอสใหญ่นะฮะให้เดาอะเพราะว่าเรายังไม่เจอไททันเลย quest เราคือมาฆ่าไททันโอ้ยเลือด ไม่ไม่ไม่เออ อ่าไม่มี stamina นะโอเคเราสามารถกดได้เรื่อยๆนะมีแค่แบบว่าโอ้ย ท่วงท่านะครับติด cooldown ท่วงท่าเฉยๆแต่ไม่ติด stamina อะไรโอเค เอาพาแล้วนะโอเคงั้นกินเลยละกัน <laughs> ปุ๊บน่ากินก็เพิ่มเลือด